สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเบสคุงแคสเกมมิ่งอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด Shou แอปที่เอาไว้ถ่ายหน้าจอของ iPhone iOS 7 ขึ้นไปนะครับผม เอาไว้แคสเกมเล่นหรือว่าถ่ายเอาไว้เล่นก็ได้นะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร อื่นเลย เราต้องเข้าไปที่ Safari เหมือนเดิม เข้า Safari แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า i emu elater เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม โอเค นี่ ให้กดเข้าไป แล้วก็รอหน้าเว็บมันโหลดเหมือนเดิม เน็ตผมมันช้า รออย่างเดียว ก็สำหรับเว็บนี้เราสามารถโหลด PPSSPP ลงใน iPhone ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเครื่องอื่นอะผมไม่รู้ แต่ว่าเครื่องผมอะมันโหลดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็รออย่างเดียว รอนี่ไม่ใช่ติดรอในวิชาสังคมภาษาไทย อังกฤษวิทย์คณิต หรือว่าติดรอสุขะพละไม่ใช่ รอนี่ก็คือรอหน้าเว็บมันโหลด โอเค หน้าเว็บยังโหลดไม่เสร็จเลย จะสอนยังไงแล้วเนี่ย รออย่างเดียวใช่ไหม เลยลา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 เอ้ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก็เนี่ยถ้า ทุกคนโหลดเว็บเสร็จแล้วอะ ตรงนี้ที่ผมกดเข้าไป มันจะเป็น น่าจะเป็นแอป หรือว่า Emulator น่าจะเป็นแอปแหละ โอเค นี่กดเข้าไป ให้เลื่อนลงไป น่าจะล่างสุดนี่ เห็นไหมครับ Shou ให้กดเข้าไปเลย นี่ กดเข้าไป แล้วก็ นี่ครับ กด install กดเข้าไปเลย น่าจะเป็นกดซักประมาณ กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถามว่า install นี่ ของผม install ไปแล้ว ก็ผมก็ไม่ต้อง install แต่ของคุณ ถ้าคุณยังไม่ได้โหลด ก็ install เข้าไป พอ install เข้าไปเสร็จก็รอเว็บ ก็รอมันโหลดไป ซึ่งมันจะช้ากว่าโหลด App Store พอมันโหลดจากเว็บ ก็ พอโหลดเข้ามาเสร็จเราจะได้หน้าตาแบบนี้ Shou พอกดเข้าไปมันตอนแรกเลย มันจะให้ล็อกอิน ถ้าคุณมี ID ของมันอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป แต่ถ้ายังไม่มี ID สมัครเข้าไปเลย พอสมัครเสร็จก็เข้าไปเซตอะไรตามแล้วแต่คุณก็สามารถแคสเกมต่อได้เลยครับผม ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ